สวัสดีครับ แฟนๆกีฬา มหกรรมกีฬามวลมนุษยชาติโลก เริ่มมาจากวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม แข่งขันยาวไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปารีสเกม วันนี้มีแข่งขันครับ สาม สิงหาคม วันนี้ มีตารางแข่งขันรายการใดที่น่าสนใจบ้าง แบดมินตัน ทีมหญิงทีมชาย แบดมินตันเดี่ยว ทีมไทยมีลุ้นครับ รัชนกอินทนนท์ ว่ายน้ำกระโดดน้ำยิงปืน กอล์ฟ กรีฑา ฟุตบอลชาย ฟุตบอลหญิง วอลเลย์บอลชาย วอลเลย์บอลหญิง และอีกหลายชนิดกีฬา มีช่องทางหลายช่องทางให้ติดตาม แฟนๆได้ติดตาม ช่องออนไลน์ ช่องทีวี ทีวีเจ็ดสี เอช ดี ทีวี เอ็ม คอท พี พี ที วี ออนไลน์ เอ ไอ เอส Play True Sport True ไอ ดี ให้ติดตาม วันนี้มีวอลเลย์บอลหญิงด้วย สาม สิงหาคม สิบสี่นาฬิกา เนเธอร์แลนด์ โดมินิกัน และ สิบแปดนาฬิกา ญี่ปุ่น เคนยา ติดตามเชียร์ โอลิมปิกเกมฝรั่งเศส ปารีส ด้วยกันนะครับ